สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง มื้อนี้ผู้ขามานำหา ตำนานอีกคนหนึ่งครับ เป็นครูบาอาจารย์ มาฮอด หม่องพอดีถามคนว่าอยู่หม่องไหนคนไปร้านหม่องขายบักแตงโม <laughs> เอ้ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านหนังสือผู้ใดเส้นค่าเนื้อทีนี้คืออ่านหนังสือยัง
ไว้อ่านหนังสือก่อนล่ำสันเด้แต่งแล้วก็อ่านเบิ่งสันตัว
<laughs> อันเอ๊ะเอ๊ะบอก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 ชื่อนี่เอ๊ะชื่อหยังเกาะ
จานอมรรัตน์มุนชมพู่ค่ะ
โอ้พี่น้องครับเป็นเป็นครูบาอาจารย์อีกผู้หนึ่งครับ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นแต่งก่อน ก่อนรับกับแต่งแต่งเองหมดเลย
จะ แต่งเองจ้าเรื่องล่ำแต่งเองมีอยู่นี่สิบกว่าเรื่องจ้า
โอ้พี่น้องผู้ใดอยากได้เรื่องล่ำนี่ซื้อได้แม่นบ่ไง
ซื้อได้
เอ้ยอยู่บ้านหยังบอกนะอมรรัตน์นี่
โอ้ย อาจารย์อมรรัตน์หรือ แม่ยายหมอนอยู่บ้าน้กุดบัวตำบลศรีสุขอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
โอ โอ้เป็นแต่งก่อนเองคันสมมุติว่ามีคนสิมาซื้อนี่เรื่องล่ำนี่ได้แม่นบ่ไง
ได้ค่ะขายขาย
โอ้ขาย
ขายเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเลย
อ๋อเบอร์เบอร์อะไรครับติดต่อคันเพิ่นอยากได้ก่อนล่ำ
อ๋อเบอร์โทรบ่จ้ะ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด ก็ได้
ศูนย์แปดเจ็ดยังอีก
สองสามศูนย์สี่สองเก้าเก้า
ศูนย์แปดเจ็ดสองสามศูนย์สี่สองเก้าเก้า
จ้าหรือจะเอาศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าแปดสามหกสี่เก้า
ครับอยู่บ้านกุดบัวเนาะ
จ้า
เคยเคยเคยเป็นหมอลำอยู่คณะใดในไอ้ที่ที่ที่มาครับ แต่ก่อนน่ะ
อ๋อ <laughs> แต่กี้ตั้งแต่ตั้งเรื่องตั้งคณะใหม่ๆเนาะเพชรสีชมพู
โอ้เพชรสีชมพู
อ่า ต่อมากะ ไปอยู่น้ำกล้องสยามแน่
โอ้ก้องสยามกลับไป
<laughs> เพชรชุมแพ
โอ้เพชรชุมแพกลับไปโอ้
ก็ไป จ้า
อัน
ก็
น้องนงลูกหลานว่ามานี่มาอยากให้
สั่งเออเออ
ล่ำให้ฟังแน่สันดิ
โอ้มาเดี๋ยวนี้อยากฟังลำจากก่อน
เอา ยังนี่อมรวอนเฟเอาเพลงก็มี
เออเพลงก็มี
เพลงนี้
ชีวิตอมรอมรวอนแฟน
พี่น้องคนถาเบิ่งหน้าอยู่คนหันเบิ่งหันไปเบิ่งเพิ่น <laughs>
<laughs> เฒ่าแล้วล่ะยังว่าแม่นผู้สาวเด้อเฒ่าแล้ว
เอื้อยเอื้อยอายุตอนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หกสิบเจ็ด
โอ้ขออนุญาตเอื้อนเอื้อยอาจารย์เนาะ <laughs> กันว่าแต่งก่อนรับเป็นบักหลายเรื่องวันนี้ไหมมีหนังสือก่อนล่ำบ่ครับนี่
<laughs> จ้ากว่าลำอยู่นี่
อันนี้
โอ้ยหลาย
อีหยังนี่อมรวอน อมรวอนแฟน
เอออมรวันแฟนชีวิตอมร
ใจอัน
ตั้งแต่เรื่องอันของเจ้าของ
สองมือก้มกราบใช่ล่ะมองไหนล่ะ
อ่าอันนี้อันอันนี้
โอ้ มันวางไหนเอ่ย
อมรวันแฟน
ลองวางดูลองวางดูอัน
เอาว่าไตเติ้ลมันเนาะ
ครับเพลงเพลงไหมชีวิตอันนี้
เออ ไอ้อันนั้น
แต่ก็เพลงอันนี้
นี่
ครับลองวางดูเอ่ย
เอาชีวิตอมร
ครับ
อ่าอมรวันแฟนเนี่ยอันนี้อมรวันแฟน
โอ้อันไหนที่อันเอ่ยร้องเอียงก็มึงหันว่าเอียงก็ร้องเอียงก็ก่อน
ชีวิตอมร
นี่บอกเจ้าเนี่ย
จ้า
กราบเอียงก็
ประวัติเป็นมาเรื่องศึกษาวิชาลำ
เออเออนี่นะ โอ้มันไปทำนองนี่บ่เดี๋ยวนี้ผมสิว่าบ่
จ้า
เอาผมสินำเอา
เอาสินะเอาติ
ผมผมสิดีดนำเอาร้องมึงดูเอีย
อ๋อ
อันนี้เพลงขี้ซี่ร้องได้อยู่เนาะ
แล้วอันนั้นเพลงอัน ชีวิตอมรนะวะติ
ครับ
อ๋ออยากฟัง
ครับอยากฟังร้องมา
เอาอยากฟังก็สิร้องให้ฟังจักหน่อย
ลองร้องขึ้นก่อนเลยผมนำพออีซี่แยกก็ได้ <laughs>
เอาไปน้ำพ่ออยู่สิแยก ประวัติเป็นมาเรื่องศึกษาวิชา ลำ เพื่อนวันบอกทุกทุกคำด้วยความชักนำด้วยคำสุขุม อมรเมืองจันทร์เกิดที่ดินแดนสีชมพูพอวิญญาได้จับกลุ่มเป็นแหล่งเป็นหลุมให้ชุ่มอุลา สนับสนุนโปรดช่วยการุณแรงใจ ช่วยสูงส่งพวงมาลัย ให้อมรด้วยแรงศรัทธา ร้องเพลงวอนกราบให้แฟนได้ทราบจนตราบชีวาชีวิตของคนบ้านป่าทำไรทำนาอุตสาห์ทน บุญนำพาวาสนาชะตาโชคบ่มีความอุปโลกวันจะงอกจะโบกพ้น วันวันนั่งอ่านทรมานก็อดทน จะยากลำบากไม่เคยบ่นไม่ขัดไม่สนไม่หม่นหรือไทย จะฝากตัวตนด้วยกมลโลนลื่นน้อมลงกราบพนมมือโปรดช่วยยึดถือคนชื่อ อมร ไม่ลืมไม่ยิงเหมือนกับฝูงลิงอยู่กลางดงไพรขอวอนแฟนโปรดเข้าใจ จะอยู่ที่ไหนไม่ลืมแฟนแฟน
ยังก็ไม่เหมือนลิงอย่างเวียอยู่ฮะคือว่าลิงอย่าง <laughs> มันจะถือผมนั่นว่า
เอา เอาเนาะกะว่า
โอ้
บ่ลืมบ่ยิง
เออเออไม่ลืมไม่ยิง
เออ เหมือนกับฝูงลิงอยู่กลางดงไพร
โอ้ยเพลงว่าให้จบ
ขอวอนแฟนโปรดเข้าใจ จะอยู่ที่ไหนไม่ลืมแฟนเพลง
ไม่ลืมไม่ยิงไม่เหมือนทุกสิ่งก็บอกว่าไม่ลืมไม่ยิงเหมือนฝูงลิงมัน คนหนึ่งว่าผมคือลิงอยู่
เอาจ้า
<laughs> เอาเอาเอาคันว่า
จ้า ก็แต่งเพลงจังซี่เนาะ
อ๋อเอื้อยแต่งเองบ่นี่
ก็แต่งเองเนาะ
เอาคันสมมุติว่าแต่งเป็นอีหลีอันร้อง จบแล้วร้องบรรยายเรื่องด้วย
โอ้ภาคเรื่องเตี่ย
ครับครับภาคเรื่อง
เออฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ สิภาคเรื่องให้ฟังในเรื่องลำ เออพวกลูกหลาน จานอมรขอหยิบจกเอาเวทีเป็นบอนบ้านสถานที่ภูมิลำเนา ความภูเขาลำเนาไพ่แม่นาที่ท่านกวง นครหลวงก็คือหานเวทีลำก่อหักแมน ว่ากันแบบแปลนๆตามนิทานพื้นบ้านตัวฉันได้ดอกเหล่ามา ก็ลืมตัวได้ผัวเราลืมแม่นี่ล่ะแม่ป่าสิเป็นสิ่งสันใด ความสิไขว่าจะให้ทานฟังในคืนนี้เป็นคติเป็นนิทานคติสอน รอฟังก่อนอีกจักหน่อยเด้อ ค่อยฟังบทบาทซอยหลานหน่อยสิออยไปเสร็จแล้วพี่น้อง
ซื้อบัน
เออฉากแรกเกิดขึ้นณที่หมู่บ้าน
อืม
เออหนองบัว
หนองบัว
เออ ซึ่งมีครอบครัวยายสอน เป็นคนทุกข์คนยากอีแม่เอ้ยข้าวขาดแรงแกงขาดหมอขอได้จังได้กิน
ขอบ่ได้ก็ได้กิน
ขอบ่ได้ก็ได้กินคือเก่าละอีพี่น้อง <laughs> จากนี้มาพบกับยายสอน อ่าเพิ่นเสียกเอ้ยเคยว่าจาว่าจังได ไอ้พ่อแม่พี่น้อง ฟังนิทานเรื่องนี้ให้ดีเด้อพี่น้องเด้
พี่น้องเอ้ยบัดนี้หันมาจ่าทั้งกำยายสอนอีกเถือเล่าขายแตงโมอยู่ทุกเมื่ออยู่หิมข้างระหว่างทางไผสนใจว่านั่นให้เฝ้าด่วนพลันหา
อ
มาซื้อบักแตงโมบักหน่วยบักอือก็มีบักแตงไทยก็มีพร้อมมีทั้งซ้ำกล้วยสุกเขี้ยบักนี้พี่น้องเอ้ยท่านผู้ใดอยากได้ให้แว่เข้าอย่าห่างกายซะแล้ว
กราบบังคมพนมอ่อนขอขมาวิงวอนเอาพ้นจอนเข้าเต็มกาย ผู้ฟังเอ้ยอย่าสืบฝ่าเปิดในพุ่มขยายต่อเรื่องอย่าเชียงหอนตอนนิทาน มาสาธกบอนบ้านนิทานเก่าแต่เข้าหลัง ท่านผู้ฟังให้ค่อยดูละวางลำในคืนนี้ นักกวีเพิ่นเขียนเพิ่มกำลังเติมดอกตกใจ แฝงให้คนละจอแต่พอได้ดอกอ่านทวน ยังบ่ถึงบอนมวนจวนถึงที่อวสาน ให้ค่อยไปนานๆจังสิหวนดอกเห็นแจ้ง มีทั้งแดงทั้งสิวเป็นทิวไปตามบ้าน ผู้ฟังเอ้ยอย่าสิได้คิดอ้างเอาคำเว้าดอกเก่าคน หมอลำดีบ่มีดาวดอกแต่ดนหาแต่บอนดอกก่อนจริง เอียงนี้ท่านเป็นคำสอน บันแสดง ในคืน นี้ ผู้ฟังเอ้ย ยายสอนน้ำในเลี้ยงอย่าเถียงกันนะคุณแม่ ส่วนว่าผัวผู้ขาหักตายแล้วตั้งแต่ดน แต่ยังมีลูกน้อย ยังคอยเงินอุปถัมภ์ ผู้ฟังล่ำไม่ค่อยดู
ต่อไป
วางสิล่ำในคืนนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นจังใด
อ๋อ โอ
เอ้อ
<coughs> บัดนี้
<laughs>
โอ้ <laughs> อันเอี้ย
ว่า
ให้ผมถามหน่อย
ถามหยัง
เจ้าเคยได้ฟังเพลงอันนั้นบ่
เพลงหยัง
ตอนนางเอกโศกผัวหนีนำเรื่องดึกๆเพิ่นสิร้องเพลงพระพุทธองค์
อ๋อรางวัลชีวิต
อัน ชื่อเพลงรางวัลชีวิตบ่
จ้ารางวัลชีวิต
อ๋อจำได้บ่เอ่ยเพลงรุ่นนี้
อืม เอาสิพ่อสิพ่อจำได้อยู่บ่หือ
ผมจำได้ผมตีกลองใส่เคยได้ตีกลองใส่อยู่ในเพลงนี้จักมันผู้ใดร้องคนละตะกี้
<laughs> โอ้
ลองเบิ่งพี่น้อง
อันอันรางวัลชีวิตตัวเดียว
ชื่อรางวัลชีวิตบ่
จ้าจ้ารางวัลชีวิต
ผมจำได้ฮอดดนตรี
เอาลองเบิ่งดูสินะ พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม คนไหนเคยทำกรรมเคยก่อเอาไว้อย่างไร ก่อนนั้นเคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้จึงได้ รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่าเข้าย้อนผูกพัน ปวดร้าวตอมต้มคืนคมอนันต์ทำดีสารพันรางวัลที่ได้ก็คือน้ำตา โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ทำดีไม่เคยก่อกรรม ขอให้ ผลบุญช่วยน้อมนำล้างเวรที่เคยทำแต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมาจงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมอนเวรกรรมทุกชาติก่อนมันเท่าผันผ่อนอย่าตามสำเลย
บ่หัวแต่ได้ยินโดนว่ามันสี่สิบปีแล้วผมหัวแต่ได้ยินนี่
เอาได้ยินเพลงนี้สิ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับถ้าผู้ใด
จ้า โชคดีค่ะ
ผ่านไปผ่านมาทางบ้านกุดบัวก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแตงโมครับแตงโมก็มีบักกล้วยก็มีบักอื้อก็มีฟักทองก็มีเด้ แตงไทยก็มีแตงจริงก็มี <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม
มาโลดบ้านไม่ใช่บอนกุดบัวนี่เข้าแล้วล่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องครับมากดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องมีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุขุสุขคนขอบคุณหลายๆนี่เด้อครับ
ค่ะ อ่ารวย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 ค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สุภูสุคนัสวัสดีจ้า
บ